ขายก็เป็นคนไตเนาะคนเนาะ คนไตหรือว่าคนใต้เนาะ โอ้ยเจ็บเจ็บ คน มันเหม็น เหม็นก็อดเอาแล้ว เปลือกเขาบางมากนะทุกคนดูดิ เออ อ่ะ นี่ โอ้โอ้ เจ็บมือ ไม่ได้ไลฟ์สดนานเนาะ ขอบคุณแปดล้านดวงตากับสาม sub จ้า อย่าลืมกด subscribe นะคะทุกคน อย่าลืมกด subscribe เด้อ แต่เนื้อเขานี่สุดๆเลยนะ เนื้อเขาเนี่ยโลละร้อยเนี่ย ปังมากเลยนะเนี่ย เห็นไหม ปังมากจ้าทุกคน ขอบคุณนะคะ เหมือนกินหมอน เหมือนกินหนอน ชาเขียวนี่ เคยกินหนอนชาเขียวเหรอ คุณอะไรนี่ คิดคิดเหรอ คิดคิดเหรอ เคยกินหนอนชาเขียวแล้วยังไง มันมันมัน มันแล้วแต่คนหมักเนาะ คนที่เขาชอบเขาก็บอกว่าอร่อยนะคุณ คิดคิดเนาะคิดคิดนั่นแหละ อืม ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ว่าแซ่บ เนาะผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่าเหม็น มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ มันแล้วแต่ผู้มักจ้า ผู้เพิ่นมักก็ว่าแซ่บก็ซั่นล่ะ ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ ขอบคุณสิบล้านดวงตาจ้า ผู้เพิ่นมัก โลเท่าใดเพิ่นก็ซื้อกินเนาะทุกคนเนาะอืม ผู้เฮาบ่มักเฮาก็ โลละถูกๆเฮาก็บ่ซื้อเด้เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาบ่มักกิน ถึงสิให้ฟรีก็บ่เอาผู้เพิ่นผู้เพิ่นบ่มักกินแม่นบ่คุณคิดคิดเนาะอืม คนที่เขาไม่ชอบกินน่ะ ให้ฟรีเพิ่นก็บ่เอาเด้ แต่ว่าผู้เพิ่นผู้เพิ่นมักกินน่ะน่ะ อืมโลละแพงปานใดเพิ่นก็ซื้อกินโลละสองร้อยสามร้อยเพิ่นก็ซื้อกินน่ะ นั่นแหละ มันก็เป็นจังซั่นเนาะ แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้อันนี้เนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละ แล้วแต่ผู้มัก ขอบคุณพี่นี่เด้อว่าสั่นสวัสดีจ้า พี่นี่มากินทุเรียน อีเกิงไปซื้อทุเรียนมาโลละร้อยพี่นี่ ดู ทุเรียนใต้ กินหยังกินหยัง เอามาหยั่วน้ำลายคนก่อนพี่นี่เบิ้ง ดูเนื้อดิ ดูเม็ดนิดกระเดียวเองพี่นี่ <laughs> ปลาทุเรียนต้นนั้นเป็นมากับทุเรียนละเนาะมามากินน้ำกันนี่ ซื้อมาสองร้อยได้สองหน่วยโลละร้อยพี่นี่ ทุเรียนมาจากใต้ เรื่องเนื้อไม่ต้องห่วงพี่นีจ๋า ดูเธอดูพี่นีดู เนื้อดูดิ เออเม็ดกระจิ๊ดเดียว เนื้อสุดยอด คิดคิดส่งสติกเกอร์มา อยากกินน้ำเด้มามากินน้ำกันนี่ กินเพราะเป็นพิธีที่จริงนี่ บ่อยากกินยำแมลงมันอ้วน อัน พี่นี่สวัสดีคิดคิดว่าอย่างนี้เนาะอืมนี่ ไหนหน่อยได้ไง แล้วแต่ โลละร้อยอืม